ว้าว เจอดอกทุ่งดอกคาโนล่า สวยงาม อร่ามเรืองมากเลยค่ะ งามมาก ใหญ่ทุ่งใหญ่เลย ว้าว สวยงามมาก โอ้ เหลืองไปหมด แต่แดดส่องตานะ <laughs> มองไม่เห็นดอกไม้ แดดมันส่องตา เหลืองไปหมด โอ้ มาเดินป่าหน่อยนึงค่ะ เห็นทุ่งดอกไม้ ทุ่งดอก กาโนล่าสีเหลือง เสียดายนะ ไม่ได้มาเก็บไป กินนะตอนที่มันยังไม่ออกดอกอะ่ะ แต่ดอกมันก็กินอร่อย เหลืองข้างๆทะเลสาบสวยมากค่ะ เหลืองไปหมดดอกมันก็ยังกินได้นะเนี่ย ดอกอ่อนๆเนี่ย อุ้ยตายแล้วแต่มันอยู่ข้างทางค่ะ <laughs> เนี่ยทางจักรยานเนี่ย <laughs> คนขี่ไปขี่มานะพูดถึงอะอุ้ยงามอะ งามมากเลย นี่หอมด้วยนะดอกมันเนี่ย เนี่ยต้นอ้วนอ้วนอวบอวบตรงนั้นเลยเสียดายมาไม่ทันตอนที่ก่อนมันจะออกดอกนะคะ งามอะ เหลืองอร่ามไปหมดในป่า งามมากค่ะพี่น้องค่ะ แดดส่องตาค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับ Khawnorkna Netherlands อีกแล้วค่ะ พี่น้องค่ะยินดีต้อนรับพี่น้องนะคะ ทั่วโลกเลยนะ อันเป็นที่รักเลยนะ สดชื่นนะวันนี้สดชื่นกับดอกไม้ดอก คาโนล่าเนี่ยสีเหลืองนะคะ พี่น้องค่ะยังไงก็ฝากช่องเล็กๆ ของ Khawnorkna Netherlands นี้นั้นด้วยนะคะ อยากจะบอกพี่น้องอีกครั้งหนึ่งว่าช่อง ของข้าวนอกนาโดนปิดกั้นความมองเห็นนะคะ ด้วยที่ว่ารู้เท่าไม่ถึงการทำผิดกฎ YouTube ยังไงก็ขอให้พี่น้องช่วยกดไลค์พอดู คลิปข้าวนอกนาแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามแล้ว ช่วยคอมเมนต์มาเพื่อเปิดค่าความมองเห็นในข้าวนอกนาเนเธอร์แลนด์ด้วยนะคะพี่น้องค่ะ ยังไงก็ขอบคุณทุกๆเวลาค่ะ เนี่ย <laughs> สวยไหมคะพี่น้องขาสวยไหม ดอกกาโนล่าสีเหลืองมันขึ้นมาเองทุกปีนะเนี่ย ข้าวนอกนามายืนอยู่ <laughs> ทุ่งดอกไม้น่ารักนะ สดชื่นเลยอ่ะผู้หญิงเวลาเห็นดอกไม้เราก็สดชื่นนะคะพี่น้องขาเดี๋ยวข้าวนอกนาหันกล้องให้พี่น้องดูนะ พี่น้องขาคลิปนี้นะคะพี่น้องข้าวนอกนา มาถ่ายวิวมาถ่ายดอกไม้สวยๆ ในป่าให้พี่น้องดูนะคะพี่น้องขาคลิปนี้นะพิเศษมาถ่ายดอกไม้ให้ดู ดอกอะไรก็ตามนะ นี่เลยค่ะสวยมากเลยดอกคาโนล่านะเวลามันออกดอกอะนะจะเหลืองไปหมดเลย นี่ เห็นไหมคะพี่น้องค่ะ งามมากเลยอะนะ งามงามดอกมันนะ คลิปดอกไม้แล้วกันนะคะคลิปนี้สำหรับถ่ายดอกไม้เลยนะ <laughs> เดี๋ยวเดินไปทั่วๆก็เดินไปด้วยกันแหละ แล้วก็ถ่ายดอกไม้ไปค่ะ เนี่ยบรรยากาศก็ประมาณนี้ ทางจักรยานทางคนเดิน เดี๋ยวก็นกนาหมุนให้ดูรอบๆนะ นี่อย่างเงี้ย เนี่ย มันจะเป็นทุ่งสีเหลืองทุ่งสีเหลืองนะพูดถึงอ่ะดอกมันเยอะ สวย มันก็ขึ้นมาเองนะทุกปีแหละหน้านี้มันขึ้นมา ทุกปีเลยมันจะขึ้นมาเองกับพี่น้องกา เนี่ย มีแอ่งน้ำช่วงนี้กบ พวกกบพวกอะไรก็ มันก็นั่นนะ มันผสมพันธุ์กันแล้วทีนี้มันก็มาร้องนะ มันร้องเสียงดังนะ เนี่ยดอกไม้ ดอกกาโนล่านะสวยนะ เนี่ยเป็นแอ่งน้ำมั่งเป็นดอกไม้มั่งแล้วก็มีปลานะเยอะแยะปลา แถวนี้แถวในป่า ใกล้ๆทะเลสาบ เนี่ยเห็นไหมหน้าหนาว มันขึ้นมาแล้วนะพูดถึงอะใบไม้อะขึ้นมา เนี่ย ก็บรรยากาศประมาณนี้ค่ะ เดินไปด้วยกันนะคะ ว้าวตรงนี้ก็สวยค่ะ อยู่ริมคูน้ำ <laughs> ดูสิคะริมคูเหลืองอาราม สดชื่นนะคะพี่น้องค่ะ ผู้หญิงนะพอเห็นดอกไม้แล้วก็สดชื่นนะพี่น้องแล้วช่วงนี้ดอกไม้ก็เยอะ เยอะมากเลยทิวลิปก็เยอะ อยู่ริมคูน้ำค่ะ นะคูอย่าตกลงไปนะคูน้ำเนี่ย <laughs> คูน้ำอย่าตกลงไปนะ ขึ้นไม่ได้แน่เลย สวยสวยดอกมันนะสีเหลืองนะมันอยู่ด้วยกันนะ
Εμένα μου κάνεις πάρα πολύ ωραίο, ευχαριστώ.
Είδες.
Καλά, ρε, σου λέω, το είχα εντοπίσει τόσες μέρες, έλεγα άντε να έρθουμε με τη Λευκή να βγάλουμε φωτογραφίες. Γιατί τώρα φαντάζομαι να έλεγα στον Άκη να με βγάλει χωρίς μπλούζα.
Καλά, εντάξει. Και χωρίς την μπλούζα.
Α, καλά.
Φέρε την μπλούζα της
Σοκ. Ναι, αλλά μήπως εκεί. Εντάξει, άντε.
Έλα λίγο πιο κοντά.
Εσείς και από εκεί δεν χαλάς. Α, αυτό επειδή είναι πολύ ψηλό.
Ναι.
Και πώς θα περάσω από εδώ να
Πάρα πολύ ωραίο.
Εκεί το βάζω. Ωραία, το θέμα.
Μας έρχεται και το λουλούδι όμως.